โอ้ Plants vs Zombie แต่ว่าครับเป็นแบบ Horror Edition นะฮะ โอ้โห <laughs> ดูแต่ละตัวครับ แล้วดูเพลงครับ <laughs> ทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปหาดูนะฮะว่าเราจะหาเจอหรือเปล่า โอ้โห ดู โอ้ เจ้าตัวน้ำแข็งดำมืดไปแล้ว เบรกไว้ก่อน กลัว <laughs> แป๊บหนึ่งผมขออนุญาตหาวิธีการดาวน์โหลดก่อน จะจริงหรือจะเค้ก X-Men ครับ เอาตรงนี้แหละครับนี่มาเลยครับ เดี๋ยวทำไมมันเข้ามาไว <laughs> ทำไมเข้ามาไวและกดตรงไหน white screen ไม่น่าใช่ครับแป๊บหนึ่งนะไม่รู้ <laughs> นี่หรือเปล่า นี่ไง Plants vs Zombies run ครับ โอ้ไวรัสเข้าแน่ <laughs> ไวรัสเข้าเครื่องแน่ run ไปก่อนแล้วก็ไม่สอนโหลดด้วยนะ เพราะว่าไวรัสเนี่ยเข้าเครื่องแน่นอน เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดาวน์โหลดนะครับ ไม่มีการทิ้งลิงก์ให้ ไม่งั้นเดี๋ยวคอมท่านผู้ชมจริงโอ้ โอ้ โว้โว้ <laughs> เราจะรอดไหมเนี่ย Plants vs Zombie Horror Edition คลิกมาเลยครับ เป็นไง เริ่มต้นมา เอ้ยโอ้ย เดี๋ยว เขารู้ได้ไงว่าผมเชื่อ iuccc เดี๋ยว เมื่อกี้เราเข้ามาด้วยกัน ผมไม่ได้ตัดต่ออะไรนะ แล้วเขียนชื่อผมเองได้ไงอะ โอ้ Jesus <laughs> โอ้ my god หอยทาก เราปลูกอะไรได้หรือเปล่าตรงนี้ เราใส่อะไรเข้าไปได้บ้าง มีเมนู shop เรา โอ้ โรโรโร <laughs> ยังเป็นเหมือนเดิมแล้วตาพี่ไปไหนล่ะครับ เจ้ากิน hot dog man เราปลูกต้นไม้ดีไหม ผมเห็นแบบว่าแวบๆนะที่แบบถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราจะได้ต้นไม้ปีศาจมาแทน ซึ่งอ่ะเราลองปลูกนิดนึงแล้วกัน เราใส่อะไรได้บ้าง เราใส่ปุ๋ยสิ ใส่ปุ๋ย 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 แล้วก็ใส่น้ำครับ ไอ้นี่ยังไม่ได้เข้าเนื้อเรื่องจริง ไปดูกันก่อนว่ามันจะเป็นปีศาจหรือเปล่าอ่ะเก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อน เก็บให้น้องๆโตก่อน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูนะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะไปเลเวลเลยไหม มีโอ้ <laughs> โอ้ my god โอ้แล้วจูโอ
What the hell?
โอเค <laughs> ขออนุญาตสปอนเซอร์นิดนึงนะครับสำหรับข้าวมันไก่สุดน่ารักนะครับ ร้าน Bew PaKorn นะครับ ไอเทมราคาถูกใน Roblox นะครับ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ปลอดภัย1,000,000%เลยนะครับ ไป เราไปดูเลยดีกว่าท่านผู้ชมสำหรับเจ้า Horror Edition เราไปเลยดีกว่านะฮะ ไม่พึมพำทำเพลง mini game puzzle เดี๋ยวค่อย What Error เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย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 ไวรัสเข้าเครื่อง <laughs> เดี๋ยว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 โอ้ โอ้ตายแล้วครับ โอ้โดนแน่ โดนเล่นแน่ มาแล้วครับแค่เริ่มต้นมาก็ เรียกได้ว่าเกม crash เลยนะฮะ โอ้โหเกม crash ไปเลยเมื่อกี้มาแล้วครับ เฮ้ยหวัดดีนั่นมันพวกซอมบี้นี่โอ้จัดการมาได้เลยเอา seed เอาผลไม้เนี่ยมาปลูก แล้วก็เลือกซะแล้วก็ไปจัดการซอมบี้เลย <laughs> โอ้แล้วแต่ว่าเรามีหมดเลยครับผลไม้ <laughs> ไม่ใช่เรียกว่าพืชผักสวนครัวแล้วกันไม่น่าจะใช่ผลไม้นะฮะ <laughs> แล้วอ๋อเมื่อกี้เขาบอกว่าโดส3ก็คือแบบเขาเลือกให้แล้วนะครับ3ตัวส่วนตัวอื่นเราเลือกได้นะฮะที่จะไปสู้กับซอมบี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัวดอกไม้ sunflower มีเจ้า pea shooter แล้วก็เอาเป็น ดอกไม้นี่อะไร <laughs> ดอกไม้นี่อะไรมี snow ครับเป็น snow pea shooter แล้วก็เราเอาเจ้าระเบิดระเบิดให้แล้วเอาเป็นเจ้า ที่นั่งทับครับใช้ง่ายแล้วก็เอาที่แบบใช้ง่ายๆอีกก็เป็นน่าจะระเบิดแล้วก็ยิง2รอบครับเป็น pea shooter แบบ double นะฮะอันนี้คือเห็ดก๊อปปี้อ่ะยังไม่ได้อยากจะก๊อปปี้ตัวไหนนะครับไม่เอาละกัน ไป เราอย่างแรก <laughs> เราจะแพ้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย รีบว่าเอ้ยพี่เดี๋ยวมันวางไม่ตรงเส้นนะด้วย สวยแล้วครับ <laughs> สวยเลยครับแป๊บนึงเฮ้ย มันวางเลย โอ้ยไม่มีรถ อ๋อรถมีครับ <laughs> รถมีไกลๆเลยครับแป๊บหนึ่งนะวางได้ What วางตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเรารีบวาง pea shooter มาก่อนเลยไม่งั้นเนี่ยไม่ได้แน่ผมจะแพ้ไม่ได้ครับท่านผู้ชมถ้าแพ้เนี่ยโดนโอ้โหไม่รู้จะโดนอะไรนะเกมอาจจะแบบคอมอาจจะคะ โอ้อึดมากเดี๋ยว โอ้ยเฮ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 ้ยโอเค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 รอรอโอ้โหแล้วดูดีไซน์ครับมีดินตรงตูดด้วยแสดงว่าดีไซน์ออกมาดีมากๆเดี๋ยวตายได้แล้วเร็ว เร็วตายได้แล้วเร็ว เฮ้ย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  มันก็แค่นี้ <laughs> จะทำให้มันยากทำไมเล่า ดอกไม้มาต่ออันนี้ดอกไม้มันบั๊กแล้วนะครับท่านผู้ชมมันบั๊กนิดนึง ไม่เป็นไรบั๊กอย่างน้อยก็ยังเล่นได้นะครับไม่เหมือนเกม crash เมื่อกี้ถ้า crash อีกรอบนึงเนี่ย ผมอาจจะออกเกมนี้แล้วก็ไปทำกับข้าวกินก็ได้นะครับ <laughs> กลัวไม่ใช่อะไรได้อยู่ซอมบี้โดนเล่นอยู่ โอเคถ้าไม่ไหวเนี่ยเราจะเอาเจ้าตัวทับเพื่อนเนี่ยมาทับเจ้าซอมบี้นะครับเพื่อ play safe นะฮะนี่คือแผนที่เราวางไว้ผมวางไว้ตั้งแต่แรกก็เลยแบบเอามานะครับเพราะว่าใช้งานง่าย และตัวต่อไประวังข้างล่างแล้วกันดอกไม้เนี่ยมาเยอะๆก่อนเดี๋ยวอ่ะเอางี้ดีกว่าตอนท้าย <laughs> ถ้าสมมุติเรายังชนะเฮ้ยเดี๋ยวมันอึดกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยเฮ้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 ยอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งเฮ้ยถามสิ โอ้โอ้โอ้แป๊บหนึ่งนะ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  <laughs> แป๊บหนึ่งนะมันอึดกว่าเดิมครับท่านผู้ชมหรือว่ามันบั๊กเกมเนี่ยแบบมันอยู่ไกลกว่าเดิมมันก็เลยอึดกว่าหรอ ไม่รู้ครับแต่ดอกไม้ sunflower นี่ มันยังไม่พอนะดวงอาทิตย์อ่ะ อ๋อ what <laughs> มันอ๋อไม่ใช่ มันแค่บอกว่าดวงอาทิตย์เราไม่พอเฉยนี่ตัวอื่นก็เป็นโถ่เอ้ย นึกว่าจะเป็น Easter egg ลับตัวนี้มีระเบิดเราจะใส่ดอกไม้เพิ่มแล้วก็เดี๋ยวตรงกลางเนี่ยเราจะใส่ เป็น pea shooter ปกติโอเคตอนนี้เรามีถั่วลันเตาเนี่ยทุกเลนเรียบร้อยนะครับน่าจะรอดอยู่เดี๋ยวถ้าตอนท้ายเนี่ยไม่ไหวผมอยากลองแพ้ดูนะครับ <laughs> เพราะว่าผมไปดูใน short เนี่ยเวลาแพ้นะครับท่านผู้ชม คอมเราเนี่ยจะโดนไวรัสแล้วก็กินไปเลยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น่ากลัวมากเดี๋ยวเรามาลองดูกันเดี๋ยวข้างบนเอา pea shooter น้ำแข็งโอเคน้ำแข็งใช้งานได้อยู่ <laughs> หัวฟ้าไปเลยครับเมื่อกี้โอเคโหแล้วดูน้ำแข็ง หน้าตาแล้วทำไมตรงนี้ดูเหมือนจะไม่รอดเนี่ยท่านผู้ชมดูคือแต่ละตัวมันอึดไม่เท่ากันด้วยนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย แสดงว่าผมต้องเอา pea shooter แบบน้ำแข็งมาช่วยครับอันนี้มา2ตัวเลย โอ้ยอะไรเนี่ย มันเป็น bug หรือว่าอะไรครับไม่รู้ครับพูดถึงต่อแล้วกันคือถ้าสมมุติเราแพ้เนี่ยที่ผมได้ข่าวมาข้างล่างอีกแล้วที่ผมได้ข่าวมานะครับคือ มันจะทำให้คอมเราเนี่ยพังไปเลยหรือว่า crash ไปเลยนะครับ <laughs> มันจะเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตเล่นปกติก่อนนะครับดูซิว่าจะมีอะไรผิดปกติไหมเลเวลแรกทำไมมันมี2 wave เนี่ย <laughs> ปกติจะมีเพียงแค่ wave เดียวนะท่านผู้ชม อันนี้มี2 wave ครับ แล้วดูหัวกะโหลกแล้วดูตัวด้านล่างครับอันนี้คือซอมบี้ปกตินะ อึดมากๆมันอึดแบบโอ้ย <laughs> อึดผิดปกติสุดๆไอ้ด้านบนมาถั่วลันเตาแล้วก็เรามีระเบิดอยู่นะมีไฟด้วยนี่ดูไฟหน้าตาเศร้ามาก เอาไฟมาตรงกลางแล้วกันนะครับไม่มีตัวน้ำแข็งเนาะเดี๋ยวตัวน้ำแข็งเดี๋ยวเราเพิ่มไว้สักเลนที่4ด้วยเพราะว่ามี pea shooter 2มัด มันน่าจะไม่พอนะครับเนี่ยเริ่มออกมาเยอะแล้วครับซอมบี้โอเค แล้วก็ไหวไหมถ้าไม่ไหวเรายังมีสำรองเป็นระเบิด cherry bomb อยู่นะครับน่าจะไม่ยากครับ ได้อยู่ก็แย่แล้วครับ <laughs> ออกมาอะไรเยอะขนาดนั้นโอ้ดอกไม้ sunflower โอ้ my god กินได้ไหม กินได้ด้วย <laughs> เนี่ยมันเป็นเจ้าตัวกินผักผลไม้คนอื่นนี่ไอ้กินซอมบี้ไม่ใช่กินผักผลไม้ <laughs> เป็น skin ของ Sunflower ครับโอ้โหตอนนี้นะครับยังอยู่ในด่านแรกนะฮะยังไม่มีเจ้าตัวที่แบบใส่กลวยหรือว่าใส่ถังนะครับยังดีอยู่นะถือว่าโอเคเรายังได้เปรียบเล็กๆแล้วก็น่าจะยังผ่านได้งั้นเดี๋ยวเราวางเจ้าดอกไม้ กินซอมบี้เนี่ยเยอะๆ <laughs> ดอกไม้นี่น่ากลัวกว่าซอมบี้อีกตอนนี้มาเยอะๆครับดอกไม้น่ากลัวดิ <laughs> โอ้โหน่ากลัวมากมาครับ เรียบร้อย เฟส2ครับซอมบี้ตัวใหญ่มาแล้วระวังด้วย โอ้ wave สุดท้ายมาครับเจ้าบอสซอมบี้แกนี่แกเป็นคนนำซอมบี้เหล่านี้มาใช่ไหม แกโดนระเบิดไปหน่อยไปมาตรงกลางครับบัง ดำมืดครับน่าจะรอดอยู่นะฮะโอเค แล้วก็เราระวังนี่ตัวทับดูแบะ <laughs> หมดเลยครับตัวทับนี่ขี้โกงนะ เอาดอกไม้ไปกินหน่อย อร่อยมาก โอเคผ่านเรียบร้อย ได้เจ้าเหรียญ เหรียญ <laughs> เป็นรูปหน้า sunflower ครับ โอ้แล้วเดี๋ยวไปต่อเลยแล้ว iuccc House คือเขารู้ชื่อผมได้ยังไงก่อน <laughs> อ่ะตอนนี้เดี๋ยวลองดูถ้าซอมบี้เข้าล่ะ <laughs> ถ้าซอมบี้เข้าไปกิน ขอโทษนะถ้าซอมบี้เข้าไปกินพี่แกพี่ใหญ่ คอมผมจะพังหรือเปล่าไป เราลุยครับเอาตัวนี้มาด้วยไป เตรียมตัวนะฮะอยู่กับผมหน่อย <laughs> อยู่รอดูพร้อมกันดอกไม้วางดีไหมเอาวางเป็นเพื่อนหน่อย <laughs> Sunflower เป็นเพื่อนหน่อยสิขอบคุณมาก
The zombies are coming.
นะซอมบี้ has coming มาแล้วครับ zombie has coming น้องหนูพี่ต้องผ่าน รถไถนาผมไปก่อนนะครับ <laughs> ยังมี2ทีนะครับเพราะฉะนั้นรอบแรกก็ปล่อยเขาไปก่อน ระวังดอกไม้มาเป็นเพื่อนข้างบนมีซอมบี้มาโอ้ <laughs> อุตส่าห์วางเป็นเพื่อนโถ map นี่คือมันวางไม่สมดุลเรียบร้อยครับตัวแรกไปแล้วครับเดี๋ยวรออีกคนนึงนะครับที่มาแถว2นะฮะมาเรียบร้อยครับแถวที่2มาพร้อมนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วครับมาเลยพี่ โอ้ยกลัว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 ที่เขาว่ากันว่าถ้าเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับคอมเราจะติดไวรัสเลยหรือไม่ก็คอมแฮงไปเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขออนุญาต save คลิปก่อนอ่ะอันนี้เป็น footage อันที่2 <laughs> คลิปแรกผม save ไว้แล้วผมว่าถ้าคอมผมดับเนี่ยก็จะยังมีคลิปให้ท่านผู้ชมดูอยู่นะครับมาครับมาแล้วมาแล้วเข้าไปแล้วเฮ้ยกลัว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  กลัวมากกลัวมากเข้าไปแล้วครับไปแล้วครับเดินไปช้าๆนะครับท่านผู้ชมไปอย่างช้าๆนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเข้าไปโอ้โห bug เกม bug <laughs> ซอมบี้นะครับกินสมองคุณเรียบร้อยอ้าว วัดไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> อะโถนึกว่า โอ้เป็นแค่หลอกลวงนี่หว่าอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมโอ้โหซอมบี้แต่ละตัวเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่าจะเล่นต่อดีไหมนะครับส่วนเรื่องความเชื่อผิดๆหรือว่าที่เห็นใน TikTok นะครับที่แบบโดนกินแล้วคอมระเบิดนะครับขี้โม้นะครับ <laughs> ดีแล้วดีแล้วหัวใจเราจะได้ไม่วายตายโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีคอนเทนต์อะไรที่แบบว่ามันมีอะไรลับลมคมในก็คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวมาทำคลิปกันใหม่เจอกันครับ see you ผม